ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ เพราะเราทำดีโดยตลอด
วันนี้โอป้าพามาวิเวกหลีกเร้นที่นี่นะคะ เราก็ต้องให้โอกาสกับตัวเองบ้าง เมื่อใจเราต้องการความสงบ เราก็มาหาที่สงบเพื่อที่จะได้พบกับสมาธิ เป็นสิ่งที่ดีงามที่ให้โอกาสกับตัวเองนะคะ ที่นี่มาง่ายมากค่ะนิรวานสถานโพธิกำจร อยู่คลองสิบสี่หนองเสือปทุมธานีนะคะ ซึ่งก็มาง่ายตามถนนรังสิตนครนายก พอเจอคลองสิบสี่ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลย สิบเจ็ด กิโลถึงที่นี่นะคะ เรามาที่นี่เพื่อที่จะมาฝึกฝนตนก็แน่นอนอยู่แล้ว การฝึกฝนตนมันต้องขืนค่ะ มันต้องไม่ใช่ความคุ้นชินที่เรามี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาอยู่แบบนี้ อยู่ในที่ที่ไม่ค่อยสบายกับเราสักเท่าไหร่นะคะ มาอยู่ในที่ที่เราจะต้องได้โอกาสของการฝึกฝนตน และแน่นอนค่ะ การสมาสะ อ่า ขออภัย การสมาทานศีลของเราก็คือศีลแปดนะคะ จริงๆแล้วความมุ่งหมายของศีลที่เราสมาทาน ไม่ใช่แค่พิธีกรรม ไม่ใช่เป็นพิธีกรรม แต่ความสำคัญมันอยู่ที่การลงมือทำ เอาเป็นว่าโจทย์ของเราก็คือการต้องการสมาธิ เพราะฉะนั้นศีลแปดที่เราสมาทานแล้วก็ลงมือทำเนี่ย นั่นก็คือเรื่องของข้อแรก ห้าข้อแรกก็คือศีลห้านะคะ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ แน่นอนค่ะ เราไม่ใช่แค่สมาทานเท่านั้น แต่เราต้องระมัดระวังด้วยการเดินเหิน เราจะไปทำอันตรายสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือเปล่า เราก็ต้องระมัดระวังดูแลด้วย การไปหยิบของไปเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ หรือการประพฤติพรหมจรรย์ของเรา นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ เพราะว่าถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมันใจมันว้าวุ่นเนาะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิทีนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ข้อสี่คือวาจา มันไม่แค่แต่ไม่พูดเท็จเท่านั้น แต่ยังต้องระมัดระวังสำรวมเรื่องวาจาส่อเสียด วาจาทิ่มแทง วาจาเพ้อเจ้อฟุ้งซ่าน คำหยาบอะไรอย่างเงี้ย งดด้วย สุราแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เมื่อเราต้องการความสงบ เราจะมาทำสมาธิ เราไม่ดื่มสุราแน่นอน ข้อหก ไม่ต้องไปยุ่งยากหาอาหาร เพราะเราต้องการใช้เวลาในการที่จะมาฝึกฝนตนทำสมาธิ เพราะฉะนั้นสองมื้อก็พอแล้ว ไม่ได้ใช้กำลังกำลังอะไรมากมายนะคะ ข้อเจ็ด แต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามดูหนังดูละครซีรีส์เรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันก่อกวนความสงบแน่ๆ แล้วก็ที่นอน นอนเหมือนเดิมที่บ้าน แอร์เย็นฉ่ำฟูกสูงใหญ่ มันไม่มีการขืนเลยนะคะ ไม่มีการฝึกฝนตนเลย มันไม่ได้สำรวมอะไร มันก็ปล่อยสบายๆ แต่มานอนที่นี่ที่นอนก็เล็กนิดเดียว หนาแค่นี้อะไร มันต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา อุ้ย จะพลิกซ้ายพลิกขวาอะไรเงี้ย เพราะเราต้องการฝึกตน และการฝึกตนของเราเราก็มีลมหายใจที่เราหายใจอยู่ตลอดเวลา แต่ลองสังเกตดูนะคะ เราหายใจอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่เคยมารู้ลมหายใจเลย เราทำโน่นทำนี่ทำนั่นสารพัด อืม แล้วเราก็คิดโน่นคิดนี่สารพัด ลองดูสิคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาตั้งใจหายใจอยู่กับลมหายใจเนี่ย เราต้องตั้งใจเท่านั้น มันถึงจะหายใจได้ และเมื่อตั้งใจหายใจอย่างอื่นมันตัดทิ้งไปหมด นั่นคือความสงบเข้ามาทันที อันนี้เป็นความลับง่ายๆเล็กๆที่เราสามารถประพฤติปฏิบัติด้วยตนเองได้ วันนี้โอป้าแบ่งปันเท่านี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ที่นี่มีความวิเวก และแน่นอนค่ะ เราเมื่อใจต้องการความสงบอยู่ที่ไหน เราก็สงบได้ ด้วยการลงมือทำ วันนี้ลานะคะ แล้วเรากลับมาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ